สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตัดใบกล้วย แห้งกรอบเต็มเลย นี่ค่ะ ทำความสะอาดสักหน่อย โอ้ย ร้อนแต่เช้า นี่ ใบกล้วย ใครอยากเอาไปทำขนมนี่เด้อ มีแต่ใบงามๆ นี่ กล้วยน้ำว้า เพิ่งรดต้นไม้เสร็จ โอ้ย แดดจ้า แดดจ้าเลยค่ะทุกคน เอา กิ่งนั้นยังไม่ได้ตัดออก น้ำมันหยดใส่ อันนี้ยังไม่ได้ตัดออก โอ้ย ร้อนแต่เช้าเลยค่ะทุกคน ดูแดด สู้แดดไม่ไหว ร้อนมากเลย ฝนก็ไม่ตกจักที นี่นะ ใบกล้วย งามๆ ทั้งนั้นเลย ใครทำขนมมาเอาเด้อใบกล้วยนี่ ทางนู้นยังไม่ได้ตัดเลย นู้นฝั่งนู้น โอ้ ร้อน เหลือตรงนู้นกับตรงนู้นยังไม่ได้ไปตัด นู้นฝั่งนู้น เพิ่งรดต้นไม้เสร็จ มะขามเทศหวาน โอ้ นั่น สุกแล้วทางบน โอ้ย ร้อน ไม่ได้เอาน้ำมากิน เสียงนกกวัก อันนี้กลุ่มแก่หมดแล้ว ว้าย ร้อน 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 อันนี้สุกแล้วเด้นี่ เดี๋ยวต้องเอาออก เดี๋ยววางมีดก่อนค่ะทุกคน อันนี้เพาะกะเพราไว้นี่ ไก่เคี่ยวออกหมดละ ลูกเดียว โอ้ย เหงื่อเปียกซึบเลย เอา เอา แท้จริงเต็มเลยตรงนี้ ที่ยังไม่สุกใครเอาไปวะ เออ คนเลี้ยงวัวนี่ มันไอ้อย่างดกเลยนะ กิ่งนี่ฉันยังไม่ได้เก็บเลย มันหายไปไหนวะ โอ้ย ร้อน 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 รดเฉพาะฝั่งนี่ เดี๋ยวตอนเย็นถึงจะรดฝั่งนี่ เพราะแดดมันจ้าแล้วไม่ไหว ฝั่งนี้รดตอนเย็น ไม่มีลมเลย โอ้ย ร้อน เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ ตอนนี้ร้อนมากเลย หิวน้ำด้วย จะเข้าไปกินน้ำอยู่บ้าน โอ้ย ว้าย ดูแดด เอา ลมมานิดนึง ยังไม่มาถึงคนหรอก ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน อันนี้ก็มันไม่หวานหรอก เราจะเอาเม็ดมัน ไป เข้าบ้านค่ะทุกคน คราวนี้